พร้อมสำหรับการแข่งขันในรอบสองหรือยังคะ
เห็นกล่องที่อยู่ด้านหน้านี้กันไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นค่ะ และนี่คือโจทย์ในรอบที่สองที่คุณจะต้องพิสูจน์ความสามารถด้านอาหารไทย
เห็นกล่องใหญ่ๆก็ลุ้นในใจว่ามันอะไรกันแน่
อยากเจอแกงค่ะเพราะว่ามั่นใจว่าเราทำการบ้านมาอย่างดีกว่าอาหารไทยประเภทอื่น
เอ๊ะบ้องตันหรือเปล่านะหรือว่าจะเป็นปลาแซลมอนตัวใหญ่ๆที่อาจจะให้เราแล่
และโจทย์ของพวกคุณก็คือ
อะไรวะ
หม้อดิน
โอ้
มันคือหม้อดินและเตาอั้งโล่
ตายแล้ว
ทำอะไรวะ
ช็อกเลยว่าแบบพลอยไม่เคยจุดเตาอั้งโล่
ใครเขาใช้กันยุคนี้
เตาอังโล่กับหม้อดินผมยิ้มเลยครับของคุ้นเคยตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
นี่คือหม้อดินและเตาอั้งโล่เครื่องครัวไทยที่ใช้ประกอบอาหารมาตั้งแต่สมัยโบราณแสดงให้เห็นถึงวัฒนธรรมการทำอาหารแบบไทยๆถึงแม้ในปัจจุบันจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแต่เราอยากให้พวกคุณได้สัมผัสถึงวิถีการทำอาหารไทยแบบโบราณให้ได้มากยิ่งขึ้นครับ
พวกคุณจะต้องใช้อุปกรณ์ทั้งสองนี้ เพื่อทำอาหารประเภทแกง เสิร์ฟพร้อมข้าวสวยที่หุงโดยหม้อดิน
โอ้
กังวลกังวลอย่างแรกคือเรื่องเวลาว่ามันจะทันไหมเตาจะจุดติดยากไหม
ลนแล้วว่าเราจะ manage ยังไงแค่จุดให้ทันก็ยากแล้ว
เตาหนึ่งหุงข้าวเตาหนึ่งทำแกงเหรอ
และในรอบนี้ จะไม่มีการใช้เตาแก๊สโดยเด็ดขาด
โอ้โหงานยากและ
ไม่เคยทำกับข้าวในหม้อดินเลยค่ะ
พวกคุณมีเวลา หกสิบนาที มีผ้ากันเปื้อนเพียงแค่สี่ผืนเท่านั้น ทุกคนพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
วุ่นวายมากจะวิ่งชนกันไหมชนกันหม้อแตกนี่ก็คือจบเลยนะ
ปังอยู่เด้อก่อไงก่อนเด้อ
ปีนไปเอาหม้อที่อยู่ชั้นบนค่ะเตาไม่เบาเลยค่ะ
พอเตามาวางปุ๊บนะคะพลอยก็รีบวิ่งเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตเลยค่ะ
อันดับแรกเราต้องหาพริกแกงให้ครบไม่งั้นหม่อมด่าแน่
ข้าวอยู่ไหนอะ
นี่นี่นี่ข้าวอยู่ตรงนี้
เตามันยากที่สุดเราก็เลยวิ่งไปหยิบของมาจุดเตาก่อนค่ะ
Haley Konya, H group.